แล้วก็ยิ้มรอๆที่หลังรอๆเนี่ยวัยรุ่นน่ะ
เออเอาเอาคางเขาเขาไหล่
อืม เออ สวัสดีครับทุกคนนะครับวันนี้ก็อยู่ที่บ้านบ่าวเบียร์
ได้รูปไข่
ธาตุพนมนะครับผมวันนี้ พี่นกนะฮะ เจอรักแท้นะฮะทุกคน <laughs> อาจจะเป็นนางเอกพระเอกคู่ใหม่หรือเปล่าเราก็ยังไม่รู้นะทุกคนนะฮะ นี่ วันนี้เขามาเจอกัน ว่าน่ะ ว่าน่ะโอ้โห หูจักกันวันนี้ไอ้
บอก
อ่ะอันนี้ชื่ออะไรของหลังชื่ออะไรครับ
หึ
ผู้หญิงชื่ออะไรผู้หญิงครับ
ชื่อเราแหละ
หืม อันนี้น้องปลา
ชื่ออะไรดีนะ
ปลาวาน
น้องอันนี้น้องปลากับน้องนก
ปลานก
ปลาทู
อันนี้เป็นอันนี้
อ่าพี่ปลาทูได้
อืม
ปลาทู
ใช่คู่กันไง
อันนี้โอ้อันนี้ปลานี่อ่าเดี๋ยวถ่ายรูปให้ถ่ายรูปให้
ขอบคุณค่ะ
โอ้ย
คู่แท้คู่แท้ว่ะคู่แท้
ย่อลงอีกพี่นก
ภูมิกับเอ้ยยากเลยเนาะ
นางเอกก็ได้พระเอกก็ได้
พี่เขา
ย่อย่ออะไร
พี่เขาไม่
ย่ออะไรพวกเจ้าที่
พี่เขาไม่กล้า
เอา
โต๊ะแตกมาเนี่ย
จับเราไง
เออ
พี่เขาไม่กล้า
ย่อลงอีกชิดๆกันหน่อย
พี่เขาเกรงใจผัวมาด้วยเขาว่าสิ
นี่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 
เออทำใช่ทำอย่างนี้
นะนี่นะเอา
เร็วเร็ว
เอา
เร็ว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 
เร็วผัวถ่า
เลยอะ
แล้วเรียนว่าบัวมาหรือยังว่า
ขยับก็อีกขยับก็อีก
เยัก เอาเอาอะไรวะนี่
เอาก็ให้สิทธิ์เต็มที่เลยเอา
เออ
เออเอานี่ เออ
เอายิ้มไม่สวยเลย
เออเอาใหม่ใหม่
ไม่ไม่
อืมนกเอาเต็มที่ได้ยิ้มนะยิ้มให้สวยๆหน่อยยิ้มแบบธรรมชาติ
นี่แม่ตรงนี้นี่ไหม
เบอร์เบอร์เบอร์
ตรงนี้นะ
ใกล้ๆนะถ้าแบบติดกันเนี่ย หนานี่นะ เออ
เพื่อนมานี่มานี่มาถ่ายเอง
เออ กล่องเล่าเองเอา
มา
อืม
มา ลงมา
อืม
ไหน
แล้วก็ยิ้มรอๆที่หลังรอๆเนี่ยวัยรุ่นน่ะ
เออเอาเอาคางเขาเขาไหล่
อืม เออ ได้ได้นี่
เฮ้ย ไปจะได้แต่ละรูป
ไปอีหลีไป
เอาไปละ
ไปแล้ว
ไปอีลีแล้วบัดนี้
ไปแล้ว
โอเคโอเค
นี่เดี๋ยวฉันส่งให้คลิปนี้เปเวอร์
แม่น้องไปโรงเรียนอยู่ปะ
คลิปบ่ โอเคโอเค
มองอื่นหยุด
ให้ศูนย์ฉันเลยสิ
โอเคโอเคเอาเอาเดี๋ยวไปเล่นน้ำเลยอยู่คนเด้อ
เอาไลน์ฉันมาหน่อยสิ
ไม่ได้ไปช่วยแม่จะปานะ
จริงๆ จริงๆส่ง AirDrop มันจะได้ไม่แตก
เฟซแอร์รับไหนเอาไอโฟนเท่านี้เอา
ไม่ใช่ว่า
ตัวก็ add ไลน์มากโทรไลน์มาหาแม่ละป่า
แอร์รับมาเลย
add ไลน์ทุกคนเข้า
บ่มีอันบ่มีไลน์เครื่องใหม่อยู่แค่นี้
เสียงอย่าง
บอกเข้าไปใน
ยัง
เสียงว่า
เข้าไป
ค่ะ
ยันยันเล็กรู้จ้ะ
รูปที่ล่ะ
อ๋อรูปเราก็ส่ง AirDrop
ได้แล้วนั่นนี่
รัดเลยเนาะ
เปิดไว้อยู่บ่ล่ะ
แบบ
เปิดไว้อยู่นะ
แอร์ดรอปไหม
ไม่เคยปิด
โอ้ยจะหา
ไม่นะ
อันนกก็บอกโทรศัพท์นกโทรเมื่อกี้นะ
เม็ดปลาคามไม่ให้ไปขัวแล้วกันห่อใส่ถุงมาฝาก
บ่ส่งที่ล่ะ
เออมันกดผิด
ช่วงนี้ยังบ่ได้ดี เดี๋ยวจะหาไว้ให้
นี่ครับนี่เออ
เอออันแรกเราเปิดได้อยู่
ไอโฟนนั่นแหละ
ยามหนาว
เอาก็ซื้อ iPhone อยู่นะหรือว่าซื้อฝาก
เป็นตะคักนะ
โอเคเรียบร้อย
ตะกี้นะ
ได้ละ
ไม่เธอเอากับฉันด้วย
แสนำเด้อแสนำไปกินมืออื่น
หืม นี่เลย
เธอไม่มีคลิปกับฉัน
แล้ว
แหม
ยังหยำไง
อืม
กับหมู่บ่เอาเลยเนาะ
อืม
ปวดไผปวดมันได้
เอาไว้ซื่อๆ
แย่งกันได้เลย
ได้แล้วเหรอ
นี่โอเคโอเคได้ละมาละ
อืมจะนอนตื่นนะ
นอนรับแล้วว่าหนุ่มแรง
ไปแล้วนะคะพี่ฝันดีค่ะ
เอ้
มาแทะมาลงพระเอกตอนนี้ ข่าวเนาะ
พระเอกโดนแล้ววันนี้
ตอน ตอนตอนนี้ตอนนี้ก็มีแห้งนะหนุ่มเนาะตรงนี้เนาะ
พระเอกโดนเนอะวันนี้
ยอุ้ย
เออ
นอนฝันซะเนาะ
บอกว่าเราคุยกับสาวอยู่นี่นักสับลงไปผู้สาวเขาจะพิษซะแล้วเนาะ
เออ
เออสิพวกเขาจะพิษผู้สาวนะ
ลงบ่ลง
จุจุจุเยอะปาก
มูมู
มูเฮ้ยถ่ายคลิปไว้เนี่ยถ่ายคลิปไว้เนี่ย
เอาเนยกับลงคลิปนะ
น้อย สิบอนะวันนี้
เมื่อก็นอนคนเดียวเนาะฝันซะเนาะเมื่อนี้
อันนี้ อันนี้คือการแสดงนะทุกคนนะครับไม่เป็นไรอันนี้อันนั้นก็เพื่อนเบียร์อันนี้ก็พี่นกเราก็ เล่นๆกันนะครับ ก็อาจจะทำ อาจจะมีเอ็มวี
แซวๆกัน
นะฮะ
เอ็มวีเพลงใหม่นะ
อาจจะมี เอ็ม วี ด้วยกันนะครับ เพราะว่าเพื่อนก็อยาก อยากจะมาลองเล่น เอ็ม วี ด้วยนะครับ
อี พี สาม
แล้วก็อยาก ก็อยากลองอยากจะเปลี่ยน
นางเอกสามเอ็มวีคนใหม่
นะครับ นะครับอย่าไปคิดอย่างไรเลยพี่น้องเด้อบ่แม่นเราไปคิด
ดราม่าอีกแล้วนะ
บ่แม่นคนคนที่คุยกับไอ้นกบ่แม่น ไปคิดว่าเป็นผู้สาวบ่แม่นเด้ไม่ใช่ไม่ใช่ก็ วันนี้เราก็กินอะไรกันหลายคนเนี่ยนะครับในครอบครัว
อืมเยอะแยะเลย
ทุกสิ่งทุกอย่างคือการแสดงนะครับ ก็ทำคลิปลงเล่นๆนะครับ ทุกคนนะฮะ
เราคิดเดียวก็พอ
ทุกคนอย่าไปคิดมากนะครับ ให้พี่นกคิดคนเดียว
ให้พี่นกพี่นกไปคิดไปฝันพอตอนเย็นนี้
โอเคครับ สวัสดีครับบ๊ายบายครับ
ฝันดีแท้นะพี่นก